ก็โปรเจกต์นี้นะครับเป็น โปรเจกต์ที่นำเพลงของ 5 สาววง 2002 ราตรีนะครับเอามาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นของ 2021 ด้วย original ครับมันก็มีความเป็น dance อยู่แล้วแหละแล้วก็มีกลิ่นอายของพวกพาราตะเสียงปี่พวกปี่แขกอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาในเวอร์ชั่นของปี 2021 เนี่ย ก็จะมีความ adapt คือกลิ่นอายเก่าก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันจะมีพวก sound ใหม่ๆที่มันอัปเดตอะครับเพิ่มเข้ามา จริงๆเรื่องท่าเต้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คิดกันแบบว่าหนักคิดกันเยอะมากแบบคิดทั้งเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่น ผสมแล้วก็คิดแทนใจของคนที่เขาเป็นแฟนคลับของเพลงนี้ครับคือเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเพลงที่มันเคยดังมาแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเอาท่าเก่ามามันก็จะไม่อัปเดตแต่ถ้าเราลองทำท่าใหม่คนที่ยุคเก่าเขาก็จะไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นการผสมกันระหว่าง ยุคเก่ากับอะไรที่มันใหม่ๆแล้วเราก็เอามาเจอกันตรงกลาง ชะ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 ไหล หยุด โอเคทีค่ะสาม จริงๆศิลปินตัวศิลปินทั้ง5ครับทั้งแก้มเอง ทั้งมิลลิทั้งหวายจริงๆแล้วก็บอสซัมเนี่ย คืออยู่คนละหมวดหมู่กันหมดเลยมันค่อนข้างต้องเอาตัวนักร้องมา work จริงๆอะครับมันถึงจะเห็นว่าอันไหนทำแล้วมันดูแล้วมันโอเคสมมติทำปุ๊บ แก้มดีจริงๆดีแต่ว่ามิลลิกลับดูไม่เข้า มันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราต้องหาค่ากลางของระหว่าง5คนที่ทำแล้วรู้สึกว่าทุกคน ทำแล้วรู้สึกโอเคจะค่อนข้างถามเขาตลอดว่าโอเคไหมกับอันนี้คือทำแล้วถาม feel ทำแล้วถาม feel เราจะได้ feedback แต่ว่าถ้าถามว่าต้นไอเดียมันส่วนใหญ่มันจะมาจากทางทีม dance มาจากเราจากพี่อู๋อะไรเงี้ยจะคิดมาก่อนแล้วก็ขึ้นกับตัว demo ก่อน ตัว demo คือตัวน้องๆแดนเซอร์อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาให้ค่าย proof ว่า เลือก direction ไหนบ้างแล้วก็ค่อยเอาไป test กับนักร้องมันเป็น process ที่เนื่องจากเราเอาคนดังมาหมดเลยซึ่ง พอคนดัง5คนมา match กันเนี่ยอย่างที่บอกความยากที่สุดมันก็คือการ balance บางคนเกินมันก็ต้องเราต้องเป็นคนตบเข้ามาให้อยู่กับร่องกับรอยให้แบบว่า ซีนนี้เธอเด่นเธอที่เหลือเธอเป็น back อะไรอย่างเงี้ยครับต้องมีการคุยกันสำหรับโปรเจกต์นี้ป๊อปค่อนข้างตื่นเต้นและอยากให้มัน เป็นผลงานที่ดีแล้วก็ถูกใจใครที่เคยเป็นแฟนคลับของ 2002 ราตรีอะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เพลงในบ้านเรามันค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็เป็นเฉพาะกลุ่มคือ target มันจะเล็กลงใช่ไหมฮะมันจะไม่ค่อยมีเพลงแบบ mass ที่แบบว่าโอ้โหทุกคนทั้งบ้านทั้งเมืองเต้นกันได้ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้มันคิดมาเพื่ออยากจะดึง feeling แบบนั้นกลับมา อยากจะฝากให้ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ gen แบบ gen 2000 2020 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าพี่ๆ 90 พี่ๆ แบบ 80 คนที่เป็นคนไทยต้องเคยได้ยินเพลงนี้เพราะมันเป็นเพลงแบบโคตร mass สมมุติว่าถ้าเพลงนี้มันได้ launch ออกไปเมื่อไหร่เนี่ยช่วยกันแชร์ช่วยกันให้เพลงนี้มันกลับมาอีกครั้ง เพื่อ เราทุกๆคนเพื่อน้องๆ gen ใหม่ แล้วก็เพื่อ พี่ๆ original 2000 2002 ราตรีทั้ง 5 คน พี่หญิง พี่แคท พี่เจนนี่ พี่เบล พี่หวา เขาเห็นเขาก็จะได้ภูมิใจ ครับ
เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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 